พบกับประเด็นใหญ่ของคนตัวเล็กที่ไม่เล็กตามตัวกับชาวเด็ก Gen Z ผู้มีชีวิตใกล้ชิดเทคโนโลยี เปิดประเด็นมุมมองของชาว Gen Z ด้วยเนื้อหาที่หลากหลาย เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ในยุคใหม่ ระบบการศึกษายุคใหม่ที่แม้ไม่เป็นไปตามระบบการศึกษาหลัก แต่มีมุมมองการเรียนรู้ที่น่าสนใจ
ก็หน้าที่นะคะก็คือจะดูในภาพรวมของโรงเรียนนะคะก็จะช่วยทั้งในแง่ของการดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับเด็ก ดูแผนการสอน แล้วก็นิเทศคุณครูค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้ได้ไปถึงเป้าหมายของโรงเรียนค่ะ ซึ่งก็คือการพัฒนามนุษย์เพื่อที่ให้ไปถึงศักยภาพสูงสุดของเขาค่ะ โรงเรียนจะเน้นในเรื่องของความเป็นมนุษย์ที่เป็นปัจเจกความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะเน้นให้เขาเห็นเรื่องของความจริงความดีแล้วก็ความงามตามธรรมชาติค่ะทีนี้ในลักษณะของการเป็นโรงเรียนทางเลือกของเราคือเราคงไม่ได้มองว่าเป็น เน้นความเก่งขึ้นมาก่อนแต่เราจะเน้นความดีค่ะโดยผ่านกระบวนการแบบ active learning เด็กๆก็จะได้มีการเรียนรู้มีส่วนร่วมกับทุกๆกระบวนการที่เขาได้เรียนนะคะเพราะตรงนี้เราอยากจะเน้นว่าให้เขามีความสุขจากการเรียนด้วยหัวใจได้สัมผัสได้ลงมือกระทำจริงมากกว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นแล้วก็คงทนมากไปกว่าการจะจำด้วยสมองค่ะในส่วนของความจริงเราเน้นในเรื่องของ ธรรมะกับธรรมชาติเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งเดียวกันใช่ไหมคะ เด็กๆพอเห็นจากความจริงแล้วเนี่ยก็จะสามารถแยกออกจากความไม่จริงได้แต่นี่ก็คือในระดับของความเป็นเด็กของเขาอะนะคะ ธรรมะกับธรรมชาติหรือแม้แต่กระทั่งตัวเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเช่นกันใช่ไหมคะตรงนี้โรงเรียนเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเชื่อมสัมพันธ์กันหมดฉะนั้นแน่นอนที่สุดอย่างที่บอกค่ะคอนเซปต์สุดท้ายแล้วที่อยากจะไปถึงไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติหรือทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้พี่ตุ้ยคิดว่าส่วนหนึ่งของศักยภาพความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยก็ได้รับการเติมเต็มแล้วค่ะตรงนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากจะสื่อให้เด็กๆเห็นนะคะซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่ในตัววิถีชีวิตเท่านั้นเนาะคือเราก็จะเรียนรู้กันไปแบบกลมๆแบบนี้แล้วนะคะอย่างที่ หลายๆคนอาจจะได้เคยได้เห็นเวลาที่เราเรียนรู้เราก็พาเด็กๆร้องเพลงไปด้วย เฝ้าสังเกตธรรมชาติไปด้วยแบบนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่เราอยากมองเห็นที่เกิดขึ้นกับเด็กนะคะ อย่างแรกเลยคือ ถ้าจะเป็นภาพรวมเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมแล้วก็จิตใจปัญญานะคะถ้า พฤติกรรมของเขาเนี่ยสามารถ เป็นเด็กที่อย่างน้อยๆกินง่ายอยู่ง่าย มีการรู้จักทักษะชีวิต ได้ดีเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่สุขได้ง่ายค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากมุ่งหวังจิตใจไม่ต้องอะไรมากขอร่าเริงเบิกบานเมตตาแล้วก็มีจิตสาธารณะบ้างนะคะพี่ก็เชื่อว่าเขาก็จะอยู่ในสังคมได้ดีมากขึ้นค่ะในส่วนเรื่องของปัญญาเนี่ยเราอย่างที่บอกค่ะถ้าในระดับเด็กเล็กหรือแม้กระทั่งโตก็ตามเนี่ยเรามุ่งหวังในเรื่องของกระบวนการทางผ่านของเขามากกว่าค่ะถ้าเขาได้รู้จักกระบวนการเขาได้มีวิธีการที่เราปลูกฝังในเรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์หรือการสัมพันธ์ กับตัวเองการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองรู้จักภาวะของอารมณ์ของตัวเองได้เนี่ย เข้าใจว่าส่วนหนึ่งของปัญหามันก็จะลดน้อยลงไปเยอะแล้วใช่ไหมคะเพราะเขารับมือกับตัวเองเป็นแล้วเขาก็จะเริ่มเข้าใจผู้อื่นก็รับมือกับผู้อื่นได้ค่ะผลลัพธ์ตรงนี้ในส่วนของกระบวนการที่อยากให้เกิด ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และสุดท้ายสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยอยากให้เอามาใช้ได้จริงมันเชื่อมสัมพันธ์กับชีวิตเขาจริงๆมากไปกว่าการเป็นวิชาการเป็นท่อนๆที่ ตัวเองก็ยังไม่รู้จักตัวเองหรือว่าพอมีความรู้ขึ้นมาก็ไม่สามารถเอาความรู้นั้น ไปใช้สัมพันธ์กับ โลกภายนอกหรือบุคคลผู้อื่นได้อย่างนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นค่ะ ก็10 กว่าปีที่ผ่านมาที่เห็นความแตกต่างของเด็กทั้งอาจจะแบ่งสัก2รุ่นกว้างๆนะคะก็พอจะเห็นได้ค่ะว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นก่อนๆเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดคือเขามีความมุ่งมั่นอดทนมีความเพียรในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเขาสู้สิ่งยากใจที่เผชิญกับการสู้สิ่งยากเนี่ยค่ะมีมากกว่าแล้วก็มีความเพียรที่จะเอาชนะมันได้มากกว่า ความช่างสังเกตมีมากกว่า ใจเย็นแล้วก็อดทนค่ะในขณะที่ถ้าเทียบกันแล้วก็ฐานกายจะค่อนข้างแข็งแรงค่ะ จะกล้าลุยแดดลุยฝนหรือว่าลักษณะของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความยืดหยุ่นการ balance การทรงตัวจะค่อนข้างดีกว่าเด็กสมัยนี้ค่ะในขณะที่เด็กสมัยนี้ฐานกายจะค่อนข้างอ่อนแอป้อแป้จะเห็นได้ว่าเนี่ยแหละค่ะพอฐานกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะมันก็อาจจะส่งผลต่อถึงเรื่องจิตใจของเขาด้วยเช่นกันค่ะการประสานสัมพันธ์มือตากล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็อาจจะยังไม่ค่อยได้มากเท่าหรือ ที่สำคัญที่สุดความใจร้อนความอดทนก็มีน้อยค่ะมีน้อยเขาใจร้อนมากขึ้น การทักษะการสังเกตน้อยฟัง การฟังก็อาจจะลดลงค่ะทักษะการฟังเนาะการรอคอยค่ะ ในเบื้องต้นถ้าเกิด ตอนเขาเล็กๆอยู่ชวนเขาให้มีความสุขให้เขาเห็นความดีของสิ่งรอบข้างให้เขาได้อยู่กับธรรมชาติรอบตัวบ้างสัมผัสลมเย็นสัมผัสดินหินทรายกลับมามีความสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ที่ถึงแม้ว่าถ้าจะไม่ต้องมีเวลาเยอะแต่ขอให้มีเวลาคุณภาพกับเขาบ้างค่ะอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญค่ะในเรื่องของการลดสื่อเทคโนโลยีลงมาคือสมัยนี้ก็เข้าใจว่าบางครั้งเราก็เหนื่อยแล้วกันแค่ที่ยื่นโทรศัพท์ไปมันก็จบแต่มันจะไม่จบอยู่แค่นั้นเพราะว่าผลต่อเนื่องระยะยาวก็จะเกิดขึ้นกับเด็กนะคะก็อยากจะชวนว่าการลดตรงนี้ลงพาไปอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นให้เขาได้ทำอะไรด้วยตัวเองเยอะๆด้วยสองมือสองเท้าของเขาสุดท้ายเนี่ยชวนว่าให้ใช้ทั้งหมดกิจกรรมนี้ร่วมกันในครอบครัวไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะแต่ขอเป็นเวลาที่แบบเราอยู่กับเขาจริงๆไม่ใช่ตัวเราอยู่แต่ใจเรากำลังไปคิดเรื่องงานอันนั้นก็จะไม่เกิดผลอีกเหมือนกันค่ะก็อยากจะฝากไว้นะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นครูมาประมาณ30กว่าปีแล้วนะคะก็ทำโรงเรียนมา2โรงเรียนละโรงเรียนแรกก็จะอยู่ ถนนรามอินทราอันนั้นทำมา11ปีที่น่าจะมีตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยม นะคะถึงม.ปลายแต่ที่เนี่ยจะมีเฉพาะอนุบาลจะมีตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงอนุบาล3ก็ที่นี่ทำมา25ปีก็ทำเพราะว่ารักที่จะทำ โรงเรียนแล้วก็ชอบแล้วก็มีความสุขที่จะอยู่กับเด็ก ถ้าเด็กเล็กเนี่ยเราก็ต้องดูตามประสบการณ์เขาเพราะว่าอายุเขาน้อยอย่าง2ขวบในชั้นเตรียมอนุบาลเนี่ยประสบการณ์เขาน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปูพื้นฐานให้เขาก่อนว่าในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเขาควรจะเรียนรู้อะไรบ้างอาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเขาเองก่อนแล้วก็ให้เขาคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ในธรรมชาติรอบๆตัวแล้วก็ค่อย คอยกระตุ้นให้เขาเนี่ย เกิดความคิดอยากจะเรียนรู้แล้วก็อยากจะเล่นเมื่อเขาเล่นแล้วเนี่ยกระบวนการเล่นของเขาเนี่ยมันจะทำให้เขาเกิดองค์ความรู้ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเด็กเล็กเนี่ยเราก็สอนให้เขาเนี่ย มีพัฒนาการอาจจะไม่ใช่สอนอาจจะเป็นการเล่นกันมากกว่านะคะก็จะเน้นพัฒนาการร่างกายก่อนสังคมเนี่ยก็ต้องให้เขาเนี่ย เรียนรู้ที่จะเล่นด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นในบางช่วงเวลา เห็นเยอะค่ะเด็กก็จะมีพัฒนาการที่แตกต่างไปอย่างเด็กรุ่นแรกๆที่สมัยที่เราทำโรงเรียนแรกๆเนี่ยเด็กก็จะมีสมาธิมีการฟังเนี่ยได้ดีนะคะแล้วก็ภาษาที่เขาได้มาจากที่บ้าน ภาษาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาเข้ามาถ้าเขาสามารถจะสื่อสารกับเราได้เนี่ยเด็กยุคเก่าเนี่ยเขาจะอยู่กับปู่ย่าตายายซึ่งครอบครัวค่อนข้างอบอุ่นก็จะมีพี่เลี้ยงส่วนมากพี่เลี้ยงก็จะเป็นช่วยทำความสะอาดอะไรงานบ้านทั่วๆไปแต่ว่าหน้าที่การเลี้ยงดูส่วนมากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่แล้วมาถึงยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยก็จะยิ่งลำบากเพราะว่า เด็กต้องอยู่กับพี่เลี้ยงที่เป็นต่างชาติซึ่งภาษาเนี่ยเด็กจะไม่ค่อย ได้มากมายนักเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ในรุ่นนี้เนี่ยเด็กก็ภาษาจะค่อนข้างช้าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเด็กเข้าโรงเรียน2ขวบเนี่ยเด็กจะพูดได้เป็นคำๆพูดเป็น ประโยครู้เรื่องละโต้ตอบรู้เรื่องแต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาติดดูทีวีเทคโนโลยีต่างๆ iPad iPhone ต่างๆเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้ก็จะต้องมาเสริมเขาในเรื่องภาษาเมื่อภาษาเขาดีก็จะไปพัฒนาไปถึงในเรื่องของการ เข้าสังคมเล่นกับเพื่อนได้พูดกันรู้เรื่องเล่นกันรู้เรื่องตอนนี้ถ้าเข้ามาใหม่ๆเราอาจจะต้องช่วยเหลือเขาเยอะหน่อยนะคะเด็กรุ่นใหม่ ก็เด็กเนี่ยเขาอยู่กับเทคโนโลยีเยอะมากโดยเฉพาะ iPhone iPad เนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นสมาธิเด็กเนี่ยจะไม่ค่อยนิ่งเด็กก็จะ เคลื่อนไหวแล้วก็เปลี่ยนกิจกรรมบ่อยเพราะว่าเขาความสนใจเขาสั้นมากนะคะการรอคอยเด็กก็จะรอคอยไม่ค่อยเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะอยากได้อะไรที่เร็วๆรวดเร็วเพราะว่าเมื่อเขาอยู่กับเทคโนโลยีแล้วเนี่ยภาพต่างๆมันเปลี่ยนมันเคลื่อนไหวเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะเรียนรู้อันนั้นนะว่าเขาจะได้รับการตอบสนองที่ทันทีทันใดเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่ก็จะรอคอยไม่ค่อยเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีทางเลือกเยอะไหนจะทีวีไหนจะวิทยุไหนจะมือถือไหนจะ iPad สารพัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กมีทางเลือกเยอะแยะมากมายซึ่งถ้าพ่อแม่รุ่นใหม่ที่ไม่เข้าใจเนี่ยตอบสนองเขาในเรื่องเหล่านี้เยอะเนี่ยเด็กก็จะไม่สนใจที่จะเข้ากลุ่มเข้าสมาคมหรือว่าเล่นกับ คนอื่นๆมากนักอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะอธิบายกลุ่มใหญ่ได้แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางคนเนื่องจากว่าภาษาเขาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นบางทีเราอธิบายแล้วเราต้องเอาเด็กที่ ช้าเนี่ยหรือฟังยังไม่เข้าใจเนี่ยแยกกลุ่มออกมาเพื่อจะมาอธิบายซ้ำหรือว่าค่อยๆขยายบทเรียนขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยจะไม่เน้นให้เด็กได้เรียนหนังสือมากนักแต่ว่าจะเน้นทักษะของ ความสามารถในเรื่องของการอยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่กับธรรมชาติแล้วก็เรียนรู้ตามวัยให้เหมาะสมตามอายุของเขามากกว่านะคะ คือถ้าเป็นเด็ก Gen Z เนี่ยก็ต้องดูว่าเด็กเนี่ยติดเทคโนโลยีมากไหมนะคะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียข้อดีเขามีเยอะเพราะว่าเขาสนใจที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแล้วก็เขามีความสามารถหลากหลายอย่างคนรุ่นเก่าๆหรือเด็กรุ่นเก่าๆเนี่ยอาจจะต้องทำอะไรทีละอย่างทีละอย่างให้ค่อยๆเสร็จไปแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่เขาสามารถที่จะ ฟังเพลงได้ด้วยอ่านหนังสือได้ด้วยหรือทำอะไรไปพร้อมๆกันเนี่ยหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนทางเลือกมีหลายๆแนวนะคะมีหลายๆแนวเราถ้าพ่อแม่เนี่ยก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับตัวเด็กก่อนว่าเด็กเนี่ยมีแนวโน้มไปในทางไหนสนใจเรื่องอะไรนะคะแล้วเราก็เลือกโรงเรียนให้เหมาะสมกับตัวเด็กอันนี้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งเด็กแล้วก็ทั้งผู้ปกครองนะคะถ้าเด็กเนี่ยไม่สนใจในเรื่องของการเรียนวิชาการมากแล้วเราเอาเข้าไปโรงเรียนที่เขาเรียนหนักเด็กก็จะเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่สนุกกับการเรียนเพราะฉะนั้นในทุกๆวันของเขาที่ไปโรงเรียนมันก็จะเป็นความทุกข์ของเขามันก็ยิ่งทำให้เขาไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทันเพื่อนนะคะ